อยู่พี่น้องอยู่ ปลาหยังปลาหยัง เออ ขึ้นกับจุดนี้แหละ หลังนี้เสียไปใส่วะ เบิ่งเบ็ดหลังนี้พี่น้อง เบ็ดหลังนี้มีอาการ เบ็ดหลังนี้มีอาการครับผม อยู่บ่ ดึงดึงดึงพี่น้องดึงดึงดึง ดึงดึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อ ติดงามไหม ขอไปขอ สวัสดีครับพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งเบ็ดครับผมมาใส่ไว้บังคำนี่ คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเงียบไปเนาะ หลอน ปลาเข็งหน่อยหลายโพด เอาเหยื่อไว้ใส่เนาะเหยื่อเนาะ ขากลับจังเสียบเหยื่อพี่น้อง ปลาเข็งหน่อยมันหลายโพด โอ้หลอนเบิด หลอนเบิด ยังวะ หลอนบ่มี ถือเลย เรียบร้อยเบิดพี่น้องเอ้ย แย่เลยแบบนี้ ปลาหน่อยมันหลายโพด ปลาหน่อยฝ่อเบ็ดอยู่โอ้ย ไปพี่น้องไป เดี๋ยวยามกลับเลย เดี๋ยวก็เสียบกลับ บ่ถือดอกเป็นแบบนี้ หลอนหมดแล้ว บ่มีปลาบ่อยู่ไหน บ่ผ่านเลย โอ้ย หลังนี้เสียไปใส่วะ เบิ่งเบ็ดหลังนี้พี่น้อง เบ็ดหลังนี้มีอาการ เบ็ดหลังนี้มีอาการครับผม อยู่บ่ ดึงดึงดึงพี่น้องดึงดึงดึง ดึกดึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อ ติดงามไหม ขอไปขอ เอามันมาเลยพี่น้อง นี่ครับ อีกแต้มหนึ่ง โอ้แต้มงามๆเลยพี่น้องแต้มนี่ สวยๆเลย กินลึกบ่เออปลดได้อยู่ ปลดได้อยู่ครับ ว่าแต่สีบ่มีแต้ม แต้มแรกพี่น้อง นี่ครับผม โอ้มือออกปาก สวยๆเลย มันมาแล้วครับผม ออกปาก ใส่พอดีต้มพอดีป่น เดี๋ยว กลับมาเสียบเหยื่อ เอาไปนี่ก่อน เบ็ดยังอยู่สี่ห้าหลังไปพี่น้อง ไปทางพี่ เงียบกริบ หลอนหมดละมั้ง นี่เสียบเหยื่อไว้พี่น้องวัยรุ่นมื้อเช้า หลังเหงียบ หลังนี่ได้เสียบบ่วะ มาผีมาผี หลังหนึ่ง ผมใส่หาปลาดุกเด้อพี่น้องไม้นี่ ท่านเห็นปลาดุกอยู่ <coughs> ยุ่งเขาข้อ โอเคครับพี่น้องมื้อเช้าพอกันครับผม เดี๋ยวสิไล่เสียบเหยื่อกลับก่อน ปลาหน่อยมันเล่นเหยื่อหมดแล้ว โอเคครับมื้อเช้าพอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เบ็ดบ่ตีคิงเลยวะ เสียงนกเสียงกาห้องพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาหน่อยมาเล่นเหยื่อมืดพี่น้องไม้นี่บ่พลาดเลยวะ ปลาหน่อยเล่นเหยื่อ หวยกับปานนั้น ปลาบ่อนี่เด้อแกน มา ยังล่ะไม่ใส่อีกโอ้ยพวกมาง่ายก็มาง่ายทีมขยะ ไปพี่น้อง บ่ติงคิงเลย บ่ผ่านเลยวะ ไม้นี่บ่ผ่าน บ่มีหยังตื่นเต้นเลย เบ็ดหลังนี่หมูบเด้อพี่น้อง จะสิเหลือบ่ ยังบ่พี่น้องยังบ่ ยังบ่ ตึกตัวหนึ่ง ไป ขับรถไปมา เอา ขับรถมันบ่ มันมาอยู่พี่น้องมันมาอยู่ เออ ขึ้นกับจุดนี้แหละ อุ๊บ แต้มเล็กแหกมาพี่น้อง มันมาแล้วครับ ซัพพอร์ตแล้วบ่คะ เตรียมแรกพี่น้องโอ้ย กินลึกบ่นี่ ของข้างกับไต มันขึ้นอะไรเยอะ โซนนี่แหละมันจะมีปลาในโซนนี่แหละพี่น้อง น้ำบ่ค่อยดีเลยตอนเช้า ปล่อยน้ำมา โอ้พอลิ้นเลยวะ โอ้ยหยาบแท้ อืมจะได้หุงไห้ครับแท้ นี่พี่น้อง เตรียมแรกแหงมัน มาขึ้นอะไรโซนนี่เลย ไปพี่น้องไป ยังอยู่สี่หาหลัง มันขึ้นได้แต้มหนึ่ง มันเศร้ากับแต้มหนึ่ง เอาหลังนี้ดึงอีกแล้วพี่น้อง มันขึ้นกับหลังนี้ดึงนี่ มันขึ้นได้หลังนี้แหละมาลุ้นมึงอยู่บ่ จับมิดเลยปะ หลังนี้ มันขึ้นกับดึงนี่พี่น้อง โอ้ยอยู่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  อยู่พี่น้องอยู่ ปลาหยังปลาหยัง ปลาหยังพี่น้องลุ้นกัน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิหลุด ติดเสือกอีหยังน้อยเนาะ โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมปาดเสือกก่อน ติดเสือกเบ็ดเข้าเจ้า อ้วนนี่คักเลยพี่น้องปลา โอ้ปลาอ้วนขนาดเลยวะ นี่ อ้วนตับเลยพี่น้อง หลังนี้ถึงมันขึ้นเมื่อคืนนี่ก็ได้ อ่ะพี่น้องเตรียมสองครับผม สวยเลยพี่น้องอ้วนตับเลย แต้มสองครับผม โอ้ยยุ่งไรไปพี่น้อง มันมาแล้ว ส่วนนี้เป็นไงวะ ปลาหน่อยมันเล่น น้ำ น้ำไหลมา หลังนี่ดึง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 พี่น้องดึงดึงดึง ดึงพี่น้องดึง โอ้มันหลุดกันไปปลายังโยบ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 ปลาดุกบ่วะ ก็ดึงสีปลาดุกแล้ว เอาแล้ว โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้องปลาคอ ไอช่อนไอช่อน ใส่ปนตัวนี้ ใส่ปนใส่ปนพี่น้องใส่ปน ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มสามครับผม แต้มสามนี่ ใส่ปน โอ้ย พอยังไงน้องเบ็ดก็ได้ เออ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวได้ของมันวะ อืม มือบาดเลยพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อพี่น้องปลดปลา ปลาดินเนี่ยโอ้ย อะไร นี่ครับพี่น้องสดๆ งามๆ ไปขังไว้ ขังไว้จักสองคืน สามคืนพี่น้องก็เฮ็ดกิน มันไข่น้ำออกก่อน ว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันลงน้ำดีบ่ดี ไปพี่น้องยังอยู่สามหลัง ลองนี่ก่อนเบ็ด ไป บรรยากาศตอนเช้าเลยพี่น้องเอ้ยคุณ ทางทางรถไฟ เริ่มเคียงเลยละไปพี่น้อง เบ็ดยังสามหลัง โซนนี้ไปตามมีปลาดุกจนว่าไม่ใส่เบิด เงียบเก็บ อีกอย่างปลาหน่อยมันก็เล่นเงียก่อน ยังดึง หัวจะดึงเบ็ดเนี่ย โอ้ย หมูเป็นเก่าอีหลีวะโซนนี้ ตาดึงงมยากงมยากจนว่า หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปร่วมยอดกัน เร็วแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ พอมีแต้มพี่น้องได้เบิ่งครับผม เบ็ดก็ประมาณ นี่แหละครับประมาณนี้แหละ เกือบยี่สิบหลังบ่ฮอดยี่สิบหลังแล้วมั้งนี่ เหยื่อไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันเลี้ยงสิใหญ่ไม้ไหม เออ ปลาดุกอยู่ในนี่เด้อพี่น้องนี่ เงี้ยง คมแห้ง อ้วนตับเลยคนนี้ เงี้ยงแท่งสอดเลยเห็นบ่พี่น้องนี่แท่งสอด เอาตกน้ำไปแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลาดุกใหญ่ดีขนาดเลยพี่น้อง ปวดตับเลย ไข่เตรียมทองเลย เอาปลาคอครับ ลงน้ำไปแล้วตัวนึงมาหันนะ ปล่อยไปพี่น้องลงน้ำปล่อยไปเลย ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่าหมานแล้ว เหยื่อไส้เดือนหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ ปลาโบยหากินยังไงเลยพี่น้องปลาสุมือนี่ คนหากินหลายครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวปูสิพาไปลงเบ็ดใส่ฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ